ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราช่องและเพจหมาแกะหนังก็ขออนุญาตมารีวิวเรื่อง How to Train Your Dragon หรือว่า อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกร ฉบับ Live Action นะครับ อ่ะส่วนตัวแล้วน่าจะเป็น Live Action ที่ หลายๆคนก็คิดแบบเฮ้ยทำไปทำไม เพราะว่า มันเพิ่งห่างจากตอนจบของไตรภาคแอนิเมชันประมาณ 5 ปีเอง มันก็เลยจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันต้องทำหรือเปล่า ก่อนอื่นผมขอขอบคุณทางค่าย UIP ที่เชิญไปดูรอบสื่อในวันนี้ด้วยนะครับ เรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับฮิคคับที่ ไม่ได้เป็นที่ยอมรับของสังคมไวกิ้งบนเกาะของเขา แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งเขาได้เจอมังกรตัวหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลครับอ่ะผมพูดเนื้อเรื่องสั้นๆ ผมเชื่อว่าใครดูต้นฉบับมา คุณก็น่าจะรู้เนื้อเรื่องแหละว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นอารมณ์ประมาณเนี้ยหลังดูเรื่องนี้จบ คุณชอบเวอร์ชั่นต้นฉบับยังไง เวอร์ชั่นนี้ดีแบบนั้นครับด้วยการที่เรื่องนี้เพิ่มเนื้อหาเข้ามาอีก 20 นาที ถึง 30 นาที ด้วยการที่มันเป็น live action ส่วนตัวแล้ว บางจุดเพิ่มโอเคเลย ถือว่าโอเคมากๆ แต่ว่ามันก็มีบางจุดที่แอบจะแปลกๆนิดนึง คือ casting ครับ บางคนไปบ่นเรื่องแบบนางเอกไม่ตรงต้นฉบับเยอะ แต่ว่าส่วนตัวนางเอกสำหรับผมไม่ใช่ปัญหาเลยนางเอกเล่นดี แล้วก็ดูเข้ากับบทมากๆ ถือว่าตอบโจทย์ แต่ว่าอาจจะเป็นพวกตัวประกอบบางตัวที่มันดูแล้วแบบ มันใช่เหรอ มันใช่ตัวละครนี้ใน แอนิเมชันหรอ แต่ว่า ก็ต้องปรับ mindset นิดนึงว่านี่เป็นการตีความใหม่ การตีความในฉบับ live action เพราะฉะนั้นหลายๆจุดมันจะมีการแบบเปลี่ยน แล้วก็เพิ่มเนื้อหาให้มันดูแล้วแบบมันมีความเติมเต็มมากขึ้น แล้วมีความ complete มากขึ้น มันจะมีการเพิ่มเรื่องราวของ ฮิคคับกับพ่อของเขา แล้วก็ฮิคคับกับแอสตริดหรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครแต่ละตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามันแข็งแรงมากขึ้น ด้วยการที่เรื่องนี้ผู้กำกับเขาก็บอกแหละว่า เขาก็ไม่ได้แก้บทอะไรมากมาย คือเรารู้สึกว่าเรื่องนี้เขาเขียนบทออกมาได้แบบเนี้ยบ ตั้งแต่ตอนแอนิเมชันแล้วก็ยังไม่ได้ทำให้เราผิดหวังอะตั้งแต่ตอนดูแอนิเมชันจนมาถึงหนังอะส่วนตัวแล้วน่าจะเป็นหนึ่งใน live action ที่เขาเข้าใจแก่นสารเล่าแล้วแบบเล่าในสิ่งที่ถูกต้องไม่ได้พยายามจะยัดเยียดสิ่งที่ไม่จำเป็นเข้ามา CG เนียนทั้งเรื่องนะแทบจะไม่มีอะไรติเลยจริงๆในจุดนี้ เริ่มที่จุดเสียดายนิดนึงแล้วกันแล้วก็ถ้าสมมุติว่าคุณคิดว่ามันจะเปลี่ยนจาก แอนิเมชันเยอะหลายๆจุดมันไม่ได้เปลี่ยน มันก็เลยจะทำให้แบบสมมุติคุณดูต้นฉบับมาแล้วเราต้องการอะไรใหม่ๆ มันอาจจะไม่ได้แบบมีความใหม่ แต่ว่าใหม่เนี้ยมันปรับมาเป็นคนแสดงให้เราเห็นในแบบคนแสดงซะมากกว่า แต่ว่าผมรู้สึกว่าการที่เปลี่ยนมาเป็นแบบคนแสดงเนี่ย เมสันเทมที่เป็นพระเอกอะเผลอๆอะวิธีการพูดวิธีการสนทนากับเขาของเขาอะมันยังมีความแบบหนักแน่นแล้วก็มีความเป็นแบบเด็กอะเพราะว่าลองย้อนกลับไปอะถ้าสมมติเราดูพวกแอนิเมชันใช่ไหมครับแอนิเมชันบางคนส่วนใหญ่เขาจะใช้ผู้ใหญ่มาพากย์ไง แล้วก็อันเนี้ยมันดูแล้วแบบwork กว่าด้วยมั้งอันนี้มันอาจจะเป็นมุมมองของผม แล้วก็ผมรู้สึกว่า 10-15 นาทีแรกเนี่ย น่าจะเป็นจุดที่ drop ที่สุดของตัวหนังเลย เพราะว่า ด้วยการที่มันปรับจากแอนิเมชันมาเป็น live action เนี่ย มันดูแล้วแบบแปลกๆไปเลยก็มี แต่ว่ามันเป็นแค่นั้นจริงๆ มันไม่ได้ดูแบบ cash grab จนเกินไป ขออนุญาตใช้คำนี้นะครับ ปกติ cash grab มันจะดูแล้วแบบอ่ะเราหยิบแก่นสารหลักๆ แล้วก็โยนลงไป แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนกับเขาเข้าใจว่า เราจะไม่ตัดตรงนี้ แต่แค่จะเพิ่มสิ่งที่สำคัญ ลงไปเพิ่ม อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมค่อนข้างโอเคมากๆกับหนังเรื่องนี้ ตัดมาที่ข้อดีกันบ้างครับ ข้อดีของเรื่องนี้ก็ต้องยกให้พวกงาน production งานภาพที่มาจากผู้กำกับภาพอย่างบิลโพปบิลโพปคุณก็น่าจะเคยดูทั้งชางชิสไปเดอร์แมนฉบับแซมไรมี่ The Matrix ครับ ผมรู้สึกว่า เขาก็ยังมีไอเดียที่ create ขึ้นมาในฉากพวกมังกรบินที่มันมีความครีเอทีฟเยอะมาก แล้วก็มันมีการตัดไปตัดมาที่ผมรู้สึกว่าไหลลื่นมาก ๆ เลยนะผู้กำกับอ่ะ เขามีvision ที่วาดลงไปใน storyboard ของเขาแล้ว มันจะมีบางฉากที่เรารู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ย คุณต้องคิดมาก่อนเลยว่าแบบเฟรมเนี้ยจะแปะต่อจากเฟรมเนี้ย มันดูแล้วอ่ะมันใส่ใจกับตัวงานอ่ะ มันไม่ได้เป็นแค่แบบอ่ะเอามาแปะทับ แล้วก็ ทำให้เหมือนนะการทำงานกับดีนเดบอร์เนี่ยมันจะมี สไตล์แล้วก็มันจะมีวิธีการที่แบบเขาจะให้จุดนี้ผ่านไปได้ แล้วก็จะทำให้คนดูนั้นรู้สึกตาม ซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าสมมุติ เขาหลุดจากพวก How to Train Your Dragon กับ Lilo and Stitch ไปเนี่ย ผมก็อยากเห็น IP ใหม่ๆ ขึ้นมาบ้าง มันมีการหยอดไอเดียที่แบบอ่ะเรารู้แหละว่าจะต้องเจอในหนังภาค 2 แล้วก็พวกงาน CG เนี่ย CG เนียนมากครับ ด้วยการที่เรื่องนี้ส่วนใหญ่มันจะต้องอยู่ในช่วงเวลากลางวัน กลางวันปกติมันมีปัญหาแบบ CG แบบเอ้ย มันจะเก็บไม่มิด เก็บงานไม่เนียนอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าเรื่องนี้ถือว่าเนียนมากๆนะครับ แล้วก็มาที่ casting กันบ้างครับ สำหรับผมแล้ว casting เอาจริงๆแล้วมีไม่ผ่านแค่2คนนะอาจจะเป็นแค่แบบตัวฝาแฝดสำหรับผมนะ ส่วนคนที่เหลือถือว่าโอเคมากๆเลยไม่มีปัญหาเลยอย่างเมสันเทมส์ที่รับบทเป็นฮิคคับในเรื่องเนี่ย ถือว่าโอเคเลยผมเห็นเขาตั้งแต่ The Black Phone และก็เดี๋ยวปีนี้เราจะได้ดู The Black Phone 2 ที่เรารู้สึกว่า คนเนี้ยมันจะมีกลิ่นอายแบบความเป็นแบบ loser นิดๆน่ะ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่โดดเด่นไม่แพ้กันเลยก็คือแอสปิดที่รับบทโดยนิโก้พาร์เกอร์ที่ ผมก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นประเด็นมาตั้งแต่ตอนที่ประกาศ casting แล้ว คือพอดูจริงๆแล้วอ่ะก็ถือว่าไม่ได้แย่นะก็โอเคนะสำหรับผมผมก็ถือว่าให้ผ่านนะสำหรับตัวละครนี้ อาจจะมี2ตัวที่ผมบอกไปที่อาจจะแบบแปลกๆส่วนตัวการดีไซน์ของตัวละครเนี่ยก็ถือว่าเคารพต้นฉบับทั้งหนังสือแล้วก็ทั้งแอนิเมชันมากๆในหนังสือเนี่ยมันจะมีหลายรายละเอียดที่ถูกเก็บมาเยอะมากแล้วก็ถูกเอามาใช้ แล้วก็ในเรื่องนี้ก็มีเช่นกันที่หยอดมาในเรื่องอีกจุดหนึ่งที่ยังโดดเด่นไม่แพ้กันเลยคือดนตรีของจอห์นพาวเวลที่ในเรื่องนี้หลายๆฉากอ่ะมันจะมีแบบ needle drop หรือว่ามีดนตรีประกอบที่แบบ กำลังจะถึงจุดพีคแล้วอ่ะแล้วเรื่องนี้ก็ยังทำได้เหมือนกันน่ะถ้าสมมุติคุณจำฉาก Test Drive ในต้นฉบับได้อ่ะเรื่องนี้พีคไม่แพ้กันครับเรารู้สึกว่าโหอลังการจริงๆแล้วก็มันดูแล้วแบบ คุณต้องดูในจอใหญ่อะถึงรู้สึกแบบ ตื่นเต้นตามอะพวกแอคชั่นอะทำแล้วแบบโอ้ดุดันมากขึ้นด้วยการที่แบบแอนิเมชันบางครั้งอะมันอาจจะต้องลดปริมาณของความโหดหรือว่าความอะไรมาบ้างก็สรุปแล้วนี่ก็เป็นหนึ่งในหนังที่ผมก็ชอบมากๆตั้งแต่ต้นฉบับแล้วพอมาเวอร์ชันนี้เอาจริงๆแล้วมันมีข้อเสียนิดเดียวจริงๆที่ผมอาจจะต้องแบบบ่นแต่ว่าผมรู้สึกว่านี่เป็นหนัง live action ที่เขาเข้าใจแก่นสารว่าแบบอ่ะเราจะเล่าแบบนี้เราจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับมังกรกับ ไวกิ้งที่เรารู้สึกว่าเรื่องราวเนี่ยมันมีความเข้มข้น เหมือนกับต้นฉบับเป๊ะเลยด้วยการที่มันไปถ่ายใน real location หรือว่าสถานที่จริงเนี่ยหลายๆฉากอ่ะมันรู้สึกว่าเราหลุดไปอยู่ในเกาะเบิร์กจริงๆอ่ะ มากขึ้นด้วยแต่ว่าอาจจะมีแบบบางจุดที่แบบอาจจะ nitpick บ้างแต่ถือว่าโดยรวมผมให้ผ่านแล้วกันครับก็ผมก็ให้เรื่องนี้ไปที่ recommend นะครับก็ How to Train Your Dragon 11 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง และเพจหมาเกะหนังด้วยนะครับ ผิดเรื่องแล้ว